เดี๋ยวผมจะให้ดูความน่ารักความน่ารักของน้องหมาตัวนี้นะคือผมเนี่ย ลงไปซื้อข้าวเนี่ย พักหนึ่งเหมือนปลาจะดึงของผมผมวางข้าวไว้หมาตัวนี้เป็นหมาที่ ไว้ใจได้นะเป็นน้องหมาที่ไม่ขโมย ของกินแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือเฝ้าเบ็ดให้ผมด้วย ดูดิเขาเป็นนั่งรอเฝ้าเบ็ดให้ผมนะเกิดถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรนะเบ็ดดึงหรือว่าปลาดึงเนี่ยคือถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาจะแบบว่าเห่านะเห่าให้ผมรู้ให้ผมสนใจมาทางเบ็ดนะครับ นี่น้องหมาเป็นหมาที่น่ารักแล้วก็เป็นหมาที่แสนรู้มากถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นแพแบบนี้คือเขาจะไม่จมนะไม่มีการจมนะฮะ เพราะเขาเป็นไม้นะ แต่ถ้าเป็นเรือพลาสติกอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าถ้าจมคือจมเลยนะท่านชายครับ ไอ้น้ำมันกลางน้ำแล้วนะครับท่าน ดูผมซูมได้แค่นี้เองนะฮะ ท่านชายผมว่ากลับมาดีกว่าครับท่าน ทุกคนนะอันนี้ผมเป็นห่วงท่านชายจริงๆนะแต่ท่านชายท่านไม่กลัวก็แล้วแต่ โอ้โอ้ท่านชายไม่ต้องหรอกครับผมว่าท่านกลับมาเถอะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะก็ทุกคนครับ <coughs> วันนี้ก็ผมก็ได้มาอยู่เขื่อนอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยขาก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าไปชายแดนไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปที่ไหนไม่ได้เลยผมก็เลยแบบเอ๊ะว่างๆขึ้นมานั่งเขื่อนดีกว่าเพราะว่าบรรยากาศมันเย็นกว่าแล้วก็ที่บ้านคนวุ่นวายนะ ก็อีกอย่างก็มาตกปลาด้วยนะครับหาเลี้ยงน้องๆในบ้านนะถือว่าแบบมาเที่ยวด้วยพี่ๆ เมื่อกี้เนี่ยผมโยนเบ็ดลงไปเนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียงมีคนเรียกผมเลยนะฮะ กลางวันแสกๆแบบนี้มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งผมหรือเปล่าและมันแปลกมากนะทั้งอ่างวันนี้เนี่ยคืออ่างเก็บน้ำตรงนี้คือมันใหญ่มากแล้วมีผมอยู่แค่คนเดียวนะตอนนี้เนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ขึ้นมากันหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะแต่ <coughs> ไม่รู้ว่ามีคนแกล้งผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเมื่อกี้เหมือนผมจะได้ยินเหมือนมีคนเรียกผมเนี่ยดังแล้วก็ชัดเจนมากเลยนะพี่อ่ะช่างมันเถอะนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆในการมาครั้งนี้รอบที่แล้วผมมากลางคืนนะก็เลยไม่ได้รีวิวสถานที่สักเท่าไหร่นะพี่ว่าสถานที่มันสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะพี่ๆนะ ก็พี่ๆครับนี่ก็เป็นเขาเรียกบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับก็วันนี้ก็ ไม่มีใครมาขึ้น มาตกปลากันสักคนเลยนะพี่ๆนะก็อันนี้เป็นก็เป็นเรือของน้าผมแล้วก็ น้าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เขาจะพักอยู่ตรงนี้นะฮะ น้าผมเนี่ยเขาจะพักอยู่เต็นท์นี้ทุกคนจำน้องหมาตัวนี้ได้ไหม เนี่ยน้องหมาตัวเนี้ยที่ผมไปเจอบ้านตาลุงนะอยู่ๆเนี่ยผมก็เจอที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าพี่ๆได้ดูคลิปผมนะที่ไปหา ไอ้กระหังนะฮะ แล้วอยู่ๆเนี่ยมาเจอน้องหมาอยู่ที่นี่ได้ไงผมเองก็ งงเหมือนกันนะพี่ๆแล้ววันนี้แปลกคนไม่มากันเลยนะ มีแต่ผมมานั่งเฝ้า แล้วก็อีกอย่างก็ วันนี้ไม่ค่อยได้ปลาสักเท่าไหร่มันมันแปลกแปลกซะเหลือเกินแล้วก็ตอนผมเฟี้ยงเบ็ดเนี่ยผม ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเนี่ยเนี่ยผมจะนอนพัก เล่นในเต็นท์นะ นี่ อันนี้ก็เป็นกลางคืนถ้าผมมาที่นี่คือผมจะนอนในเต็นท์แห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศช่วงนี้อีกอย่างก็ ปลามันไม่ค่อย กินด้วยครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะพี่พี่เห็นปะนี่ คือตรงเนี้ยผมมาตก หลายสูตรแล้วอันนี้ก็เป็นเบ็ด ที่ผมเฟี้ยงลงไปนะเดี๋ยว วันนี้ผมจะ คือไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้พี่ๆนะ ผมแค่แบบว่า ได้ยินเสียงคนเรียกแล้วก็กลางวันแสกๆอย่างนี้แหละ ผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ผมเนี่ยได้ยินนะผมก็เลยเอ๊ะอยากให้ดูบรรยากาศหน่อยเผื่อจะมีอะไรที่ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ อุบิเหตุนะครับวิดีโอจะได้เป็นเครื่อง ยืนยันนะอันนี้ผมอยู่คนเดียวก็อยู่กับน้องหมานะ ผมเพิ่งทานข้าวเสร็จนะฮะพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูพี่ๆเสร็จแล้วเพราะตอนนี้มันก็ยังมีแดดมีอะไรอยู่ ผมเลยไม่อยากเดิน ไปไกลสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะ เดินอีกทีหนึ่งนะฮะ <coughs> ขออนุญาต นั่งในเปลแล้วก็ เพื่อที่เราจะดูเบ็ดของเราดีกว่านะอันนี้ไม่ใช่แค่ของผมคนเดียวนะ มีของน้าผมอีกด้วยนะครับคือน้าผมเนี่ยเขาจะ มาเฝ้า อ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนที่นี่เนี่ยประจำอยู่แล้วนะ คือ ถามว่าที่เนี่ยตกปลาได้ไหมก็ได้นะพี่ๆนะ ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่เว็บซีถามว่าน้องแฟรงค์มาต้องหลายวันเนี่ย หรือว่ามาอยู่ที่นี่ประจำเนี่ยตกปลาได้บ้างเปล่า จริงๆผมก็มาประจำเลยนะพี่ๆนะช่วงนี้นะ เนื่องจากรักษาอาการ ขาผมอยู่นะยังเดินได้ไม่เต็มร้อยเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลานี่เป็นกระชังของน้าผมอันนี้เป็นกระชังของผมนะ เดี๋ยวพาไปดูปลานะครับ นี่ นี่ปลาที่ <laughs> ก็มีเล็กน้อยนะก็ได้มื้อหนึ่งนะมีปลากดตัวใหญ่แล้วก็ส่วนมากตะเพียนแล้วก็ปลาตะกับนะฮะ นี่ ก็ได้มื้อหนึ่งนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความน่ารักความน่ารักของน้องหมาตัวนี้นะคือผมเนี่ย ลงไปซื้อข้าวเนี่ย พักหนึ่งเหมือนปลาจะดึงของผมผมวางข้าวไว้หมาตัวนี้เป็นหมาที่ ไว้ใจได้นะเป็นน้องหมาที่ไม่ขโมย ของกินแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือเฝ้าเบ็ดให้ผมด้วย ดูดิเขาเป็นนั่งรอเฝ้าเบ็ดให้ผมนะเกิดถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรนะเบ็ดดึงหรือว่าปลาดึงเนี่ยคือถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาจะแบบว่าเห่านะเห่าให้ผมรู้ให้ผมสนใจมาทางเบ็ดนะครับ นี่น้องหมาเป็นหมาที่น่ารักแล้วก็เป็นหมาที่แสนรู้มากอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมเจอเขานะ ไม่ใช่เจอเขาดิเป็นคลิปวิดีโอที่สองที่ พี่ๆนะได้เจอน้องหมาแต่ผมเนี่ยมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมเจอน้องหมาตัวนี้ประจำเลยนะ ผมก็เลยตั้งชื่อไอ้หมีนะหมี มานี่เร็ว นั่งดูเหยื่อนะอ๋อนั่งดูปลาให้หน่อยนะ คือถ้าเบ็ดดึงอ่ะบอกหน่อยได้ไหม โอเคไหม โอเคนะหมีโอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วก็พักผ่อนด้วยนะครับในเปลนะนั่งรอตอนปลากิน นะครับ ไปทุกคน
เจ้าแฟง
เหมือนมีคนเรียกผมอ่ะ หมี หมีหันมองอะไรอ่ะ
เจ้าแฟง
หมีใครอ่ะหมี ใครเรียกผมอ่ะ
ข้าเองเจ้าแฟง
ใครอะครับ โอ้ย สวัสดีครับท่านชาย
ทำไมเจ้า เจ้ามาอยู่อะไรที่ตรงนี้
อ๋อพอดีที่บ้านคนมันเยอะวุ่นวายท่านชายแล้วก็อีกอย่างก็ตั้งแต่เงินหายก็ผมก็ ซีเรียสหลายเรื่องครับมีเรื่องเครียดเยอะ ท่านชายเชิญก่อนนะครับมานี่ครับท่านชาย โอ้ แสดงว่าท่านชายจำได้จำได้แน่ๆผมเคยพาท่านชายมาฝึกขับรถแล้วใช่ไหมครับ
ข้าจำได้สิ ไม่ข้าจำไม่ได้
อืม ครับท่าน
แค่ข้าไม่เคยมาที่ตรงนี้
ท่านชายนั่งนั่งตรงนี้ก่อนครับท่าน ก็เดี๋ยวทุกคนนะให้ท่านชาย นั่งก่อนนะท่านชายนั่งตรงนี้ก่อนครับท่าน เชิญเลยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าท่านชาย พี่ๆนะ แสดงว่าท่านชายมาเรียกผมใช่ไหมครับ
ข้ามาเจ้าหน่อยสิเจ้าแฟง
ครับครับ
นี่จะรออะไรกันหรือ
อ๋อตอนนี้ผมกำลังนั่งรอปลานั่งรออะไรไปเรื่อยครับท่านชาย ท่านชายมีธุระอะไรหรือเปล่าครับมาหาผมที่นี่ท่านชาย สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับท่านชาย ก็ พี่ๆนะ คือผมเองอ่ะ ไม่ได้เจอท่านชายเนี่ย นานมากๆแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าท่านชายเนี่ย จะมาเยี่ยมหาผมที่นี่เลยนะ
ข้าไปที่บ้านเจ้า ข้าไม่เห็นเจ้าอยู่บ้านซะเลย
ใช่ครับท่านช่วง
ท่านน้องข้าบอกว่า เจ้า เจ้าขึ้นมาอยู่แถวนี้
ใช่ครับท่าน
ข้าเลยมาหาเจ้าไงเจ้าแฟง
ท่านชายครับขออนุญาตถามนิดหนึ่ง
นี่เลย เขื่อน
ใช่ครับเขาเรียกว่าเขื่อนครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำ ครับท่านชาย
ช่างใหญ่จริง
ใหญ่จริงครับท่านชายที่นี่
เจ้ามาอยู่ตรงนี้พูดตัวพูดเดียวเจ้าไม่กลัวบ้างเลย
ถ้าเป็นกลางวันผมไม่กลัวครับท่านแต่ถ้าเป็นกลางคืนนี่ ผมไม่กล้าอยู่ครับ
อืม
ท่านชายรู้ไหมคืนนั้นน่ะ ผมนอนอยู่ในเต็นท์เนี่ย ผมโดนเล่นงานอย่างหนักเลยนะฮะ
เจ้าโดนสิ่งใดกัน
ไม่รู้ว่ามันคือ
ไหนเจ้าลองพูดมาสิ
ไม่รู้ว่ามันคือสิ่งใดครับท่านชาย เขาเล่นงานผมอะแต่ เขามาในร่างน้องนวลนะฮะ
น้องนวล
ใช่ครับท่าน
เจ้าไปทำไม่ดีไม่สิ่งไม่ร้ายมาหรือเปล่าเจ้าแฟง
ก็ไม่มีผมทำสิ่งอะไรไม่ดีไม่ไม่มีนะท่านชาย ผมก็อยู่ของผมแบบนี้ประจำอะครับ ปกติเลยท่านชายครับ โอ้ท่านชายเหมือนจะมีรถขึ้นมาด้วยนะ เขามาตกปลาหรือเปล่าเสียงดังมากรถ
ข้าจะรู้หรือ
มีรถมีรถขึ้นมาด้วยนะอ๋อแสดงว่าเขาน่าจะไปตกข้างบนหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ท่านชายเป็นเป็นมายังไงครับ ถึงมาหาผมได้ที่นี่
ที่จริงข้ามาหาเจ้าปลาทู แต่ข้าไม่เห็นมันหรอก
อ๋อ
ข้าชวนมันไปหาตะลุงหน่อย ข้ามีบัญชีแค่ตะลุง
อ๋อ คือท่านชายเนี่ยมาหาพี่ปาทู จะพาจะพาพี่ปาทูเนี่ยไปบุกบ้านตาลุง
ใช่ ของงั้นน่ะสิ
แสดงว่าท่านชายท่านเองก็เริ่มแก่งกล้าแล้วก็เก่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับท่าน
แน่นอนเจ้าแฟง ข้าอยู่บ้านเมืองของข้า ข้าต้อง โดนเลย
ครับท่าน
จะได้มีวิชาแบบทั้งปู่ของข้า
ท่านชาย
ว่าอย่างไร
ก็ดีครับที่ท่านชายมาหาผมแต่ว่าท่านชายอย่าไปสร้าง ศัตรูอะไรแบบนี้เลยดีกว่าผมว่า
แล้วลุงกับข้ามีศัตรูกันอยู่แล้วข้าไม่ตั้งหรอก
ดิ คือตาลุงแกก็ไม่ได้คิดอะไรกับท่านชายหรอกครับ แต่ว่าท่านชายเองนี่แหละ ที่บางอย่างผมไม่ได้ ไอ้นี้อย่างงู้นอย่างนี้นะท่านชายต้องขอโทษอภัยนะผมยกมือไหว้เลยครับท่านชายบางอย่างเนี่ย ท่านชายเนี่ยเก่งบางเรื่องนะครับแต่ว่าบางเรื่องท่านชายก็เก่งแต่ว่า ท่านชายเป็นคนที่ใจร้อนมากเลยครับท่านชายรู้ตัวไหมครับ
เจ้าทั้งสองของข้า ข้าดวงข้าดีเจ้าแฟง
อันนี้ผมไม่ได้สั่งสอนครับท่านชายอันนี้คือเป็นการบอก คือท่านชายมาหาผมตอนเย็นๆอย่างเงี้ย แล้วคืนนี้ท่านชายจะไป ลุยบ้านตาลุงอ่ะ ผมเชื่อได้เลยว่า ไม่ไม่น่าจะไหวท่านชายถ้าตัวผมเองนะ ผมคิดแบบนี้นะครับท่านชาย
เจ้าคิดงั้นหรือ
จริงๆครับท่านชายผมคิดแบบนี้จริงๆฮะ ผมไม่รู้ว่าท่านชายฝึกมายังไงแต่ว่า ตาลุงเท่านั้น เคยพูดกับผมประจำเลยครับ ว่าถ้าเป็นเขตของตาลุงนั่นน่ะ ในยามวิกาล เขาคนหนึ่งที่เก่งเก่งมากเลยนะครับท่านชาย ท่านชายก็รู้ดีไม่ใช่เหรอครับ
อืมผมใจอย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นก็ดี ข้าอยากลองจริงๆแต่ดูพวกนี้
ท่านชายครับผม ผมไหว้ท่านชายแล้วท่านชายอย่าไปลองกับตาลุงดีกว่าครับ ถ้าท่านท่านชายอยากไปจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาท่านชายเนี่ยไปเยี่ยมหรือว่าไปเที่ยวหาได้ครับโอเคไหมครับ
มันสนุกเลย
ดีครับท่านชายผมว่าผมพาท่านชายไปเที่ยวเองดีกว่าไปหาตาลุงไปผูกมิตรไมตรีดีกว่า คือผมเองก็ไม่ได้ไปหาตาลุงนานแล้วผมไปล่าสุดก็ไปหาตาลุงแต่ไม่เจอ ท่านชายรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยน้องบัวเนี่ยไม่ใช่คนปกติอีกแล้วนะครับ
น้องบัว
ใช่ครับท่าน
ทำไมกันเลย เป็นมาเยี่ยงไร
น้องบัวไม่ใช่
ถึงไม่ใช่คนปกติ
น้องบัวเนี่ยตอนนี้ร่างตัวเองอะ ไม่น่าจะเหลือแล้วตอนนี้เป็นร่างผีไปหมดทั้งตัวแล้ว
ไม่ได้เยี่ยงไร ข้าไปช่วยยังไงแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกัน
ผมบอกเลยว่าท่านชายตาลุงแกเก่งมากๆเลยนะครับ
มันเป็นนี้ได้ยังไง
ถึงตาลุงแกจะไม่อยู่แกก็มีบริวารแกก็คือไอ้หัง
ไอ้เจ้าก็หังกันเลย
ใช่ครับท่านชาย ตอนนี้เนี่ย ไอ้หังมันน่าจะสำนึก ในความผิดของมันแล้วแหละ
แล้วนี่มันอยู่ไหนกัน
ไอ้หังมันก็อยู่ที่กระต๊อบตาลุงอะครับ
ตอนนั้นลุง
ท่านชายไม่ต้องไปหรอกครับถ้าท่านชายอยากไปเดี๋ยวผมพาท่านชายไปพรุ่งนี้ดีไหมครับ วันนี้ท่าน
มันก็เอาข้าไปดูมันสิ
วันนี้
ว่าเป็นมาอย่างไร
วันนี้ท่านชายมาอยู่กับผม มาชมบรรยากาศเย็นๆผ่อนคลายดีกว่านะครับท่านชาย เอาอย่างนี้คืนนี้ท่านชายจะพักผ่อนที่บ้านผมหรือเปล่าครับ
คนนี้งั้นเลย ข้าดวงข้าก่อน ข้าไม่ธุระของข้าที่ต้องทำ
ครับท่าน ครับ
เฮ้ย เบื่อจริง
ท่านชายจะไปไหนครับ ท่านชาย
สิ่งนี้คือที่ไหนกันเจ้าแฟง
อะไรนะครับท่าน
สิ่งนี้คือที่ไหนกัน
ไหนครับอ๋ออันนี้เป็นเรือพลาสติกครับท่านชาย
เรือนี่
ทำไมอะครับท่าน ท่านจะทำอะไรครับ
มันสามารถลอยน้ำได้หรือไม่
อ๋อเรือพลาสติกมันก็ต้องลอยน้ำได้อยู่แล้วครับท่าน
เออดี ข้าเบื่อจริง
ท่านชายท่านท่านชายจะทำอะไรครับ
ข้า พายเรือสิเจ้าแฟง
อุ้ยท่านชาย ท่านชายครับ
โอ้
ท่านชายท่านชายผม
เจ้าห่วงข้าเลย ถ้าข้าลงไป ยังไงข้าก็แค่มนุษย์อยู่แล้วเจ้าแฟง
โอ้แต่ผมก็เป็นห่วงท่านชายอยู่ดีนะฮะ ท่านชายบอกกับผมว่าไม่ต้องห่วงท่านชาย
เจ้า พายเรือเลยไป
ท่านชาย ท่านชายบอกว่าไม่ต้องห่วงท่านชายนะ ถ้าท่านชายหล่นไปในน้ำท่านชายก็บอกว่าท่านชายไม่ใช่ร่างนี้ อ่าก็แล้วแต่ท่านชายเลยครับท่าน แสดงว่าท่านชาย ท่านชายไม่เคยนั่งเรือแน่ๆท่านชายไม่เคยนั่งเรือพลาสติกใช่ไหมครับ ท่านชายเขาไม่มีไม้พายนะนะผมเขาใช้ฝาฝ่ายนั้นพายเอานะครับ
ใช่ของจริงหรือไม่
ใช่ครับท่าน โอ้ทุกคนดู อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ท่านชายเนี่ยพายเรือ ไม่ใช่พายเรือพลาสติกนะ
ไม่ยังไง
ซ้ายขวาครับท่านชาย ใช่ใช่ครับไม่ไม่ท่านชาย <laughs> ดูพี่พี่ท่านชายจะพายนะบอก ท่านชายไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ทัน
เดี๋ยวผมต้องผลักลงไปขอโทษนะฮะนี่ นี่ท่านชายทุกคนพี่พี่ท่านชายไปแล้วนะฮะ
เจ้าไม่ขึ้นมากับข้าหรือ
<laughs> ไม่ครับท่านชาย
ท่านเจ้าละ
<coughs> ท่านชายครับท่านชายระวังนะบริเวณตรงหน้าท่านชายเนี่ยมันคือน้ำลึกหมดเลยนะฮะ ใช่ถูกต้องโอ้โหพี่พี่ เฮ้ยไวมาก ท่านชายท่านชาย น้ำมันลึกนะครับท่าน ท่านชายครับ
ไม่
ไอ้ตรงนั้นน้ำมันลึกมากเลยครับท่าน
ข้าไม่กลัวใครไปอยากดู
โอ้พี่ๆนะ ห้ามก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ผมบอกว่าน้ำมันลึกมากพี่ๆดู คือตรงนั้นอ่ะ ผม ผมไม่สามารถโยนเบ็ดไปถึงนะ ขนาดผมไม่กล้าพายคือผมจะบอกอะไรให้ฟังนะ คือเรือพลาสติกเนี้ยคือถ้าจมลงไปก็คือจมเลยนะ คือจมดิ่งลงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเรือ เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่แต่ถ้าเป็นเรือ ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นแพแบบนี้คือเขาจะไม่จมนะไม่มีการจมนะฮะ เพราะเขาเป็นไม้นะ แต่ถ้าเป็นเรือพลาสติกอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าถ้าจมคือจมเลยนะท่านชายครับ ไอ้น้ำมันกลางน้ำแล้วนะครับท่าน
ข้าไม่กลัวหรอกเจ้า frank
ดูผมซูมได้แค่นี้เองนะฮะ
ข้าไม่ตัวหัก ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ท่านชายผมว่ากลับมาดีกว่าครับท่าน ทุกคนนะอันนี้ผมเป็นห่วงท่านชายจริงๆนะแต่ท่านชายท่านไม่กลัวก็แล้วแต่
เดี๋ยวข้าไปเจ้าอยู่นู่น
โอ้โอ้ท่านชายไม่ต้องหรอกครับผมว่าท่านกลับมาเถอะ โอ้ยท่านชาย ผมว่าท่านชายกลับมาเถอะครับท่าน มันมันมันจะไม่ปลอดภัยเอานะครับ พี่ๆนะผมบอกเลยถ้าเป็น ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆนะฮะ ถ้าพายเรือไปกลางน้ำเนี่ย คือถ้า ถ้าเรือล่มขึ้นมาเนี่ยคือ จบอย่างเดียว ผมบอกเลยนะ แล้วต้องกลับมาว่ายข้ามฟากนี่คือมัน ไม่ใช่ใกล้ๆนะผมบอกก่อนเลยนะ นี่ดูท่านชายดิอันนี้ผมซูมสุดแล้วนะ ท่านชายอยู่กลางน้ำเลยนะครับ ไม่รู้ว่าท่านชายคิดอะไรอยู่ เนี่ย ท่านชายท่านก็พายได้นะพี่ๆนะ ไกลมาก เนี่ยดูเบ็ดผมดีอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมว่าวันเนี้ยปลาไม่กินของผมนะท่านชาย ผมว่าท่านชายพายเรือไป กลางน้ำขนาดนี้ปลาก็ไม่กินของผมแล้วครับ โหไวมาก ไวมากเลยนะพี่ๆนะ คือ อุ๊ย อะไรกัดผมไม่รู้เจ็บมาก
เจ้าไปไหนเนี่ย
โอ้ไม่รู้ครับท่านชายอะไรกัดผมมันเจ็บมากเลยอะ เหมือนคล้ายๆจะเป็น พวกเขาเรียกแมลง อืม เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่รู้ว่าแมลงอะไรกัดผมนะ เจ็บมากพี่ๆ ท่านชายครับ
เป็นไร
ท่านชายลุยเลยเหรอครับ
ข้าลุยสิ ข้าชอบครับ
โอ้ไม่
ข้ายิ่งไปข้ายิ่งสนุก
ท่านชายสนุกแต่ผมเป็นห่วงท่านชายนะครับ
เฮ้ยเจ้านี่ห่วงในเรื่องไร้สาระจริงๆ
งั้นก็เชิญตามสบายเลยครับท่าน ดู ท่านชายท่านท่านชอบผมก็ห้ามไม่ได้นะครับ อ่ะ ดูอ่ะ ไม่มีใครพายเรือ กลับหลังแบบนี้เลยนะครับท่านผมเจอท่านชายเป็นคนแรกเลยอะที่พายเรือแบบเนี้ย อืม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 
เฮ้ย
ทำไมครับท่านชายเบื่อแล้วเหรอครับ
ข้าไม่เบื่อ
อุ๊ยพี่พี่ไม่รู้ว่าตัวอะไรกัดผมนะครับ เจ็บมาก เจ็บจริงๆฮะ ไม่รู้ว่า แต่หรือว่าต่อนะ อยู่ๆก็มากัดรองเท้าผมนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจาก สาเหตุอะไร ท่านชายครับรบกวนท่านชายเอาเอา เอาเรือของน้าผมขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวมันจะลอยครับท่าน
เจ้ารอครับแป๊บ
ได้ครับท่านครับ โอ้ทุกคนผมเนี่ยตอนที่ท่านชายเนี่ย พายเรือไปกลางน้ำเนี่ยคือ จิตใจผมเนี่ยคือแบบ วูบวูบวาบวาบเลยนะ ผมบอกเลยว่าคือผมเสียวมาก เสียวจริงๆนะพี่พี่นะ อู้อู้อู้ท่านชายใจเย็นครับท่าน
ข้าคงเจ้าไง
วันนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า ปลาไม่น่าจะกินของผมเป็นที่แน่นอนเพราะว่า คือท่านชายพายเรือเล่นขนาดนี้ ปลาไม่กินหรอกครับท่าน ไม่เป็นไรครับ
ข้าคือจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า
ท่านชายมาหาผมผมก็ดีใจแล้วครับท่านท่านไปนั่ง ตรงนั้นได้เลยนะครับบรรยากาศ พี่ๆนะ เมื่อกี้ท่านชายพายเป็นยันนู่นเลยนะ พี่ๆเห็นทุ่นสีขาวนั้นปะ ท่านชายครับ ท่านชายไม่กลัวอะไรเลยเหรอครับ
กลัวสิ่งไหนการจะไว้
ท่านชายรู้ไหมว่าคือ ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยคือถ้าไม่ใช่แพเนี่ยเขาไม่กล้าพายกันไปกลางน้ำเลยนะเพราะว่าเป็นเรือพลาสติกเนี่ยคือแบบ ถ้ามันมันล่มหรือว่ามันจมไปเนี่ยคือแบบ ไม่สามารถว่ายกลับมาได้ก็คือเรียบร้อยอย่างเดียว
โธ่เจ้าแฟงเจ้าเคี้ยวข้า ตกน้ำไปแล้วเจ้าเคี้ยวข้าไม่มีชีวิตอยู่หรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านไม่มีชีวิตผมรู้ว่าท่านเก่งนะแต่ แต่ว่า ท่านชายก็ผมก็เป็นห่วงอีกอย่างก็ใจลึกๆผมเองก็ ผมไม่ได้แช่งท่านชายนะผมเองก็อยากให้ท่านชายเนี่ยตกน้ำเหมือนกันผมก็อยากจะดูร่างอีกร่างหนึ่งของท่านชายเหมือนกันนะครับ
หลังคาหรือ
ใช่ครับท่าน ไอ้จังหวะที่ท่านชายไปกลางน้ำอะผมไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่าน ผมอยากจะให้เรือเนี่ยล่มจริงๆเพราะว่าท่านชายพูดพูดเองว่าถ้าท่านชาย หล่นลงไปในน้ำเนี่ยท่านชายจะเป็นอีกร่างหนึ่ง
ถ้าข้าเป็นอีกร่าง พวกเจ้าจะมองข้าว่าไม่ดีดิ
ไม่ครับผมก็มองท่านชายปกติแต่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยผมไม่กล้าพูดแบบนี้แน่นอนผมโดนแน่ๆนอนนะฮะเขาเขาน่าจะเกลียดบาป แต่ท่านชายเนี่ยผมไม่ได้ ไม่ได้อย่างงู้นอย่างเงี้ยท่านชายผมเองก็อยากเห็นท่านชายหล่นอยู่กลางน้ำนะเพราะผมอยากเห็นอีกร่างหนึ่งของท่านชายมากๆเลยนะฮะ
เจ้าลงมากับข้าไหมล่ะ
โอ้ไม่ครับ <laughs> ผมว่ายน้ำไม่เก่งครับท่านชายว่ายน้ำพอได้นะท่านชายนะแต่ถ้ากลางน้ำแบบท่านชายผมผมไม่เอาด้วยครับ
เจ้ากลัวที่ไหนกัน
คือ กลางน้ำแล้วผมว่ายกลับมาไม่ได้หรอกครับท่านชาย
เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าไงเจ้าแฟง
ไม่ไม่ดีกว่าครับท่าน
เจ้าไม่ใช่ข้าหรือ
ไม่ใช่ไม่เชื่อใจครับท่าน ผมแค่นี้ครับไม่กล้าไปจริงๆกลางน้ำ ผมเป็นคนกลัวน้ำครับท่านชาย
แล้วเมื่อไหร่ป้าของเจ้าจะกินนี่เจ้าแฟง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า
ข้าดู ท่าทีไม่มี ใจทีนี้เลย
ไม่เป็นไรครับท่านชายถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมมาพักผ่อนนะปกติผมมาพักผ่อนประจำตั้งแต่ เงินผมหายท่านชายก็ช่างมันเถอะครับคนที่เขา หยิบไปหรือว่าเขาอาจจะตั้งใจไม่ตั้งใจผมก็ช่างเถอะครับท่านชายก็ ก็เลยผมมาคลายเครียดด้วยอีกอย่างนะฮะ มีเรื่องอะไรมากมายแล้วก็อีกอย่างตอนนี้คือ ที่บ้านผมเนี่ยคนมันเยอะท่านชายก็เห็นไม่ใช่แล้วช่างเขากำลังมาทำห้องนั่งสมาธิของหญิงเพชรอยู่ใช่ไหมครับท่านชาย
เข้าใจ
ครับท่าน
ตั้งเจ้าให้กี่ยวนกันหรือ
ไม่เป็นไรครับท่านชายตังหายก็หายไปเถอะครับ
ข้าได้ ดูให้เจ้าไง
<laughs> ไม่เป็นไรครับท่านชาย
กัน
คือบาปบุญคุณโทษมันมีอยู่แล้วครับท่าน
แล้วก็ตามใจเจ้าแฟง
ครับท่านไม่เป็นไรครับ
ผู้ที่ออกไปข้าขอให้โชคร้าย
ไม่ไม่ไม่ท่านชายเราอย่าไปแช่งเขาอย่างนั้นครับ
เมื่อข้าพูดแล้วข้ากลับมาไม่ได้แล้วเจ้าแฟง
ไม่ไม่ท่านชายเราอย่าไปแช่งเขาผมผมไม่แช่งนะฮะเขาอาจจะมีความจำเป็นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่าน โอเคทุกคนนะ
มันจะเป็นเยี่ยงไร และเมื่อมันออกไป มันก็ไม่จน
โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขอปิดปิดคลิปตรงนี้เลยเดี๋ยวพูดถึงเรื่องเงินหายเนี่ยเดี๋ยวท่านชายท่านจะพูดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะออกกล้องมากเกินไป <laughs> มันจะแลดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าอีกอย่างก็มันผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปนะพี่นะ ก็ไม่อยากจะให้ ท่านชายพูดหรือว่าสาปแช่งอะไรคนเหล่านี้นะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆนะ